ถ้าหุ้นตกหนักหรือปรับฐานจะลงทุนหุ้นเทคอะไรดี หรืออยากจะ DCA สัก ห้า ปี ลงทุนหุ้นเทคกลุ่มไหนปลอดภัย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมีหลังไมค์มาถามผมเยอะมากเลยนะครับว่าอยากจะลงทุนหุ้นเทคอะแต่ว่าเพิ่งเริ่มเข้ามา หรือว่าหลายๆคนน่ะเห็นภาพเดียวกับผมนะครับว่าณตอนนี้เศรษฐกิจโลกหรือแม้แต่หุ้นเทคโนโลยีเอง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก และกำลังจะเปลี่ยนไปสู่อีกยุคหนึ่งของอุตสาหกรรมเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็น ห้าจี รถไร้คนขับ ไอ โอ ที เอ่ยหรือแม้แต่ Cloud Computing เอ่ยก็เลยรู้สึกว่าหุ้นเทคที่รู้จักทั่วๆไปเนี่ย น่าจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะมีบริษัทเล็กๆ น้อยๆ บริษัทใหม่ๆ ที่ใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ เข้ามา disrupt จำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยอยากจะลงทุนหุ้นเนี่ยอย่างสบายใจหรือว่าถ้าหุ้นตกหนักเนี่ยอยากจะรู้สึกเออลงทุนแล้วรู้สึกมั่นคงไม่เสี่ยงเกินไป จะลงทุนหุ้นอะไรดีสำหรับผมนะครับพอได้โจทย์อย่างนี้มาเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่า ภาพเดียวกันเลยครับ คือผมอยากจะแนะนำหุ้นที่อยู่ในหลายอุตสาหกรรม ซึ่งเท่านั้นไม่พอนะครับ ยังต้องเป็นพื้นฐานหรือธุรกิจทั่วไปเนี่ยจำเป็นต้องใช้ด้วย มีการเติบโตในระยะยาวของรายได้และกำไรรวมถึงผู้ใช้งานในอนาคต และยังต้องกระจายความเสี่ยงได้อย่างดีไปทั้งโลกด้วย เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ จะต้องมีหุ้นอเมริกาและหุ้นจีนอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณบลฟิลิปที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนให้ผมให้ความรู้ในการลงทุนแก่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้หลักทรัพย์ฟิลิปนะครับ ออกแพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า Poem Global ให้เราสามารถเทรดหุ้นผ่านแพลตฟอร์มนี้นะครับ และพิเศษนะครับณตอนนี้ราคาค่าคอมเฉพาะหุ้นอเมริกานะครับ ห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งออเดอร์ แปลว่าอะไรสมมุติว่าผมเนี่ยอยากได้หุ้น Amazon หุ้น Amazon ตอนนี้ สามพันสองร้อย เหรียญโดยประมาณนะครับ ถ้าผมซื้อหนึ่งหุ้นก็ สามพันสองร้อย เหรียญ ผมก็เสียค่าเทรดนะครับ ห้า ดอลลาร์ แต่กลับกันถ้าผมอยากซื้อ Amazon เนี่ย สิบ หุ้น ก็คือ สามหมื่นสองพัน เหรียญ ผมก็เสียค่าคอมแค่ ห้า ดอลลาร์ เช่นเดียวกันนะครับ และ โปรนี้นะครับจะมีถึงแค่สิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถแอดไลน์นะครับ ไลน์ แอด Philip Global ได้เลยนะครับ หรือสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สาม ห้า สาม ศูนย์ ห้า ห้า เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็เบอร์โทรของบลฟิลิปไว้ในคำอธิบายด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญได้เลยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับ หุ้นตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือหุ้น Microsoft ครับ แล้วหลายคนก็โอ้โหพี่ทีหุ้น Microsoft บริษัทขนาดใหญ่ บริษัทเก่าดูเหมือนกับไม่ทันสมัยเลย จะเติบโตได้อย่างไรอะพี่ที ต้องบอกก่อนเลยครับว่าพอไปแกะรายละเอียดของรายได้นะครับของบริษัท Microsoft แล้วจริงๆเนี่ย Microsoft นะครับมีรายได้หลักจาก Corporate นะครับหรือว่าเป็น business ที่เป็น บี ทู บี พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนั่นแปลว่าโอกาสที่ธุรกิจนะครับจะเปลี่ยนไปใช้ซอฟต์แวร์เจ้าอื่นเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากหรือว่ามี barrier of entry สูงมากเลยครับ เท่านั้นไม่พอ บริษัท Microsoft ยังเป็นหนึ่งในผู้นำนะครับในเรื่องของ Cloud Computing Azure เป็นที่รู้จักหรือว่าเป็นที่นิยมของสตาร์ทอัพหลาย ๆ ที่มากเลยนะครับ หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ ๆ ก็ใช้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยการที่ Microsoft มีทั้งอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์หรือธุรกิจซอฟต์แวร์รวมไปถึง Cloud Computing ด้วย จะทำให้มีการกระจายความเสี่ยงอย่างมาก แล้วในอนาคตครับผมบอกเลยว่า เรื่อง Data Center เรื่อง Cloud Computing ทุกธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี หรือแม้แต่ธุรกิจทั่วไป หรือแม้แต่คนเราเนี่ยครับจะมีการใช้คลาวด์มากยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Microsoft จะเป็นคนที่ได้ประโยชน์อย่างแน่นอน เท่านั้นไม่พอโลกยุคต่อไปอย่างที่ Mark Zuckerberg บอกก็คือ เอ อาร์ วี อาร์ ตัวของ Microsoft นะครับก็มีโปรเจกต์ที่เรียกว่า HoloLens นะครับที่รองรับ เอ อาร์ วี อาร์ ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่มีโอกาสเติบโตได้อย่างมากในอนาคต และผมเชื่อเหลือเกินว่าการเกิดขึ้นของ เอ อาร์ วี อาร์ หรือการประยุกต์ใช้งานนะครับน่าจะเกิดขึ้นกับฝั่งของ Corporate หรือว่าเกิดขึ้นในบริษัทต่างๆก่อนนำไปใช้งานจริงๆ เพราะฉะนั้น ถ้า Microsoft ทำลูกค้าที่เป็น Corporate มีอยู่แล้วใช้ซอฟต์แวร์ของ Microsoft อยู่แล้ว นั่นแปลว่ามีโอกาสที่บริษัทต่างๆ จะมาใช้ HoloLens หรือว่า เอ อาร์ วี อาร์ ของ Microsoft ก็สามารถเป็นไปได้ครับ อันนี้คือหุ้นตัวแรกครับ หุ้นตัวที่สองต่อมา Google ครับ โอ้โห พี่ทีหุ้นตัวใหญ่อีกแล้ว ใช่แล้วครับ อย่างที่บอกแหละว่าผมอยากจะ เสนอมุมมองถึงความเสี่ยงต่ำด้วย แต่ยังมีโอกาสเติบโต หลายคนบอก โอ้โห ก็ Google ก็เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม YouTube Google Search ไม่ใช่เหรอพี่ที ก็ดูแล้วน่าจะไม่มีอะไร อันเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ แต่ในอีกมุมนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าบริษัท Google นะครับ มีบริษัท วี ซี ของตัวเองขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ สอง บริษัทนะ แล้วมีสตาร์ทอัพที่อยู่ใต้บริษัท วี ซี จำนวนมากมายมหาศาลมากเลยครับ ยังไม่รวมถึง Waymo ที่ทำ ระบบเกี่ยวกับรถยนต์ไร้คนขับอีก แน่นอนครับ รายได้หลักของ Google นะ ตอนนี้ก็ยังเป็นโฆษณาอยู่ถูกไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า Google ก็เป็นเจ้าแห่งคลาวด์หนึ่งในสามของอเมริกาเหมือนกัน นั่นแปลว่า Google ก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปกับการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นเดียวกันครับ ยังไม่รวมไปถึงครับ เอ อาร์ วี อาร์ จำ Google Glass ได้ไหมครับ เห็นไหมนั่นแปลว่า Google ก็ไม่ได้ทิ้งในอุตสาหกรรมนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า Google เป็น holding company ที่มีบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพอะข้างล่างเยอะแยะมากมาย แล้วณปัจจุบันคนใช้ Google เท่าไหร่ ยังไม่รวมถึง product ต่างๆที่ Google จะสามารถทำเงินได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นแม้ว่าบริษัทเหล่านี้จะเป็นบริษัทใหญ่นะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับที่บริษัทจะสามารถเติบโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในอนาคตอีกหลายปีข้างหน้าเช่นเดียวกันครับ บริษัทที่สามนะครับ Amazon อ่า FANG อีกแล้วโอ้วิธี FANG แล้ว ใช่แล้วครับ Amazon อย่างที่หลายๆคนทราบเหมือนกันครับ นั่นก็คือเขาเป็นเจ้า E-commerce ของอเมริกา และก็เป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรม Cloud Computing นะครับ ที่ชื่อว่า เอ ดับเบิลยู เอส ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ นั่นก็คือ เอส เอ็ม อี ทั่วโลกนั่นเอง และเท่านั้นไม่พอครับสำหรับผมแล้ว ในมุมมองผมนะครับ การเกิดขึ้นของโดรน การเกิดขึ้นรถยนต์ไร้คนขับสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า Amazon เนี่ยจะเป็นหัวหอกในการพัฒนาโดรนหรือแม้แต่รถยนต์ไร้คนขับครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับ อุตสาหกรรมรถยนต์ไร้คนขับ ซึ่งเป็นอนาคตของโลกเนี่ย ผมเชื่อว่า Amazon จะเข้าไปลงทุนอย่างมาก เพราะเนื่องจากตัวระบบ Fulfillment เองครับ Amazon ลงทุนเองทั้งหมด เขาไม่ได้ใช้ outsource นะครับ รถยนต์ขนส่งก็เป็นของเขา เพราะฉะนั้นเขาเคยมีเป้าหมายแล้วครับว่าเขาจะทำให้เป็น unmanned ทั้งหมด หรือว่าเป็นโดรนเป็นรถยนต์ทั้งหมด ไม่จ้างคนมาขับรถอีกแล้ว นั่นแปลว่าถ้าอุตสาหกรรมใหม่ๆขึ้นมา ต้นทุนของ Amazon จะลดลงขนาดไหน และเท่านั้นไม่พอนะครับ บริษัท Amazon เนี่ยยังมีการผลิตชิปเอง หรือว่าออกแบบชิปเอง เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมหรือธุรกิจเฉพาะ นั่นแปลว่ารายได้ในอนาคต หรือว่าความสามารถในการแข่งขันด้านเทคโนโลยีเนี่ยของ Amazon จะสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับ สี่ นะครับ Nvidia Nvidia เป็นหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ครับ แต่อีกมุมหนึ่งหรือว่ารายได้อีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือการทำ simulation ต่างๆของ Nvidia นั่นเอง ตัวการ์ดจอของ Nvidia นะครับ ไม่ใช่ใช้แค่ในการ์ดจอ ไม่ใช่แค่ในการขุด Bitcoin เท่านั้นคริปโตเคอเรนซีโตถูกไหมการ์ดจอก็ใช้มากขึ้น Nvidia ก็ขายได้มากขึ้น แต่อุตสาหกรรมอีกอย่างที่กำลังเติบโตนั่นก็คือ Cloud Computing หรือแม้แต่ Cloud Storage ที่เป็นสำหรับเก็บข้อมูลหรือประมวลผลต่างๆนั่นเองครับ ตัวเทคโนโลยี Cloud ต่างๆ ที่เราใช้กันนะครับจำเป็นต้องใช้ Semiconductor ที่ Nvidia ออกแบบครับ นั่นแปลว่าถ้ายิ่งธุรกิจ Cloud โต Semiconductor ของ Nvidia ก็จะยิ่งขายดี รายได้ของ Nvidia ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นครับและที่ผมบอกครับว่า Nvidia เนี่ยมีชื่อในด้าน เอ อาร์ วี อาร์ อยู่แล้วด้วย มีการร่วมมือกับบริษัทดังๆ ต่างๆ มากมาย เพราะฉะนั้นส่วนแบ่งการตลาดจาก เอ อาร์ วี อาร์ หรือแม้แต่ Gaming ครับ ก็มีโอกาสที่ Nvidia จะทำให้เติบโตในระยะยาวหลายปีข้างหน้าได้เช่นเดียวกัน และตัวสุดท้ายครับอยู่ในเอเชียนั่นก็คือไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์จะสามารถเทรดได้ในตลาดหุ้นอเมริกาเป็น เอ ดี เอส เหมือนกันนะครับ ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกครับ จากที่ผมศึกษามาแล้วก็ทำคลิปผ่านมานะครับ ต้องบอกเลยว่าเขามี barrier of entry สูงมาก เขามีเทคโนโลยีที่นำผู้อื่น เท่านั้นไม่พอครับ ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยยังมีเขาเรียกว่าบอลหรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ณ ตอนนี้ตัวของไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์กำลังขยายการผลิตตัวเซมิคอนดักเตอร์อยู่ในอเมริกานะครับ เพื่อขายชิปมือถือให้กับ Apple โดยเฉพาะหรือแม้แต่บริษัทอื่นๆด้วย มีการลงทุนหลักหมื่นล้านเหรียญ และที่สำคัญนะครับ โรงงานจะสร้างเสร็จภายในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นั่นแปลว่าถ้าโรงงานสร้างเสร็จมีโอกาสอย่างสูงเลยที่ตัวของไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นทั้งที่ตอนเนี้ย ชิปเซ็ตก็ขาดอยู่แล้วงานก็ล้นมืออยู่แล้ว แล้วโรงงานที่ผลิตใหม่ในอเมริกาที่ผมเล่าให้ฟังนี้นะครับ จะผลิตเซมิคอนดักเตอร์ขนาด ห้า นาโนเมตรครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ มีแค่ สอง บริษัทในโลกที่ผลิตเป็น mass production ได้ นั่นก็คือ Samsung กับไต้หวัน Semiconductor นั่นเอง แต่ Samsung บอก โอ้โห ผลิตใช้เองก็ไม่พอแล้ว ไม่ได้ขาย งั้นแปลว่าโอกาสที่ไต้หวัน Semiconductor จะรับลูกค้าในฝั่งอเมริกาไปเต็มๆเลยเนี่ย เพราะว่ามีโรงงานอยู่ในนั้นสั่งซื้อส่งเลย ดังนั้นนะครับต้นทุนในการผลิตทั้งวงจรน่ะเพราะค่าขนส่งมันใกล้ถูกไหมก็จะถูกกว่าชิปที่สั่งจากไต้หวันเอง หรือว่าสั่งจากต่างประเทศนั่นเองครับ นี่แหละครับก็คือโอกาสเติบโตของบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์และอีก สอง ตัวครับ ผมขอเชียร์หุ้นจีน ตัวแรกผมเคยบอกแล้วว่าเป็นหุ้นที่ผมชอบมากๆ นั่นคือ Tencent นั่นเองครับ Tencent หลายๆคนบอก อ้าว Tencent ก็ WeChat WeBank ใช่ไหมพี่ที เป็นแอปที่คนจีนใช้มากที่สุด ใช่แล้วครับ เกมด้วยพี่ที ใช่แล้วครับ เขาครองอุตสาหกรรมเกมต้องบอกว่าน่าจะเป็น อันดับต้นๆของโลกเลยครับ ในอุตสาหกรรมเกมนะ แล้วอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นครับ ก็คือเขาเป็นบริษัท holding เหมือนกัน เขามีบริษัทลูกต่างๆมากมาย มีสตาร์ทอัพใต้ Tencent ต่างๆมากมาย หรือแม้แต่หุ้นเหมยถวนเทียนปิง หรือหุ้นหลายๆตัวนะครับ บริษัท Tencent นะครับก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในหุ้นเทคโนโลยีต่างๆ หลายๆตัวของจีนด้วย และถ้าเราเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเศรษฐกิจจีนจะเติบโตอย่างรวดเร็วเหมือนเดิม ประเทศจีนจะเติบโตขึ้นเป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกแทนที่อเมริกา การบริโภคภายในของจีน ซึ่งเป็นนโยบายสนับสนุนหรือว่านโยบายที่ภาครัฐผลักดันให้คนจีนรวยขึ้น บริโภคภายในมากยิ่งขึ้น เท่านั้นไม่พอครับแอป WeChat นะครับยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Mini App ยังให้แอปพลิเคชันเล็กๆ ที่เป็นอุตสาหกรรมเป็นร้านอาหารเป็นห้าง เป็นบริการต่างๆ ขายสินค้าต่างๆ ที่ขายให้กับคนจีนนะครับมาเชื่อมต่อแอป WeChat นั่นแปลว่าคนจีนนะ เปิดแอป WeChat ขึ้นมาก่อน แล้วเป็นช่องทางไปซื้อ Starbucks ไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ครับ ที่มาเชื่อมต่อกับแอป WeChat เลย แล้วแอป WeChat นะครับก็จะได้ส่วนแบ่งทางการตลาด หรือว่าได้ค่าโฆษณาต่างๆ นั่นเองครับ นั่นแปลว่าเฮ้ยถ้าผู้บริโภคเยอะขึ้น คนจีนมีกำลังบริโภคเยอะขึ้น ค่าโฆษณาส่วนแบ่งการตลาดต่างๆ ตัว Tencent เองก็ย่อมได้ประโยชน์อย่างแน่นอนครับ และหุ้นตัวสุดท้ายครับเหมยถวนเทียนปิง โอ้โหพิธีฟังชื่อจีนจีน ใช่แล้วครับ ต้องบอกว่า หุ้นตัวเนี้ยรวบรวมมาจาก สอง บริษัทนะครับมา merge กันก็คือเป็นบริษัทหนึ่งเนี่ยที่รีวิวร้านอาหาร หรือว่ารีวิวสินค้าต่างๆ และอีกบริษัทหนึ่งนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สำหรับเช็คหาโปรโมชั่น แจกบัตรลดส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆ นั่นแปลว่าเมื่อ สอง แอปนี้มา merge กันนะครับ จะครองผู้บริโภคในจีนได้อย่างมหาศาล และปัจจุบันนะครับ คนที่ใช้แอปเหมยถวนเทียนปิงเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน Active User ในแต่ละเดือนแล้ว และเท่านั้นไม่พอครับ ตัวบริษัทเหมยถวนเทียนปิงนะครับ ยังได้เข้าไปสู่ในอุตสาหกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นจองโรงแรมจองที่พักหรือแม้แต่ส่งอาหาร และธุรกิจส่งอาหารเพื่อนๆทราบไหมครับว่าธุรกิจส่งอาหารของเหมยถวนเทียนปิงเนี่ย แซงธุรกิจส่งอาหารของอาลีบาบาไปเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญกว่านั้นครับที่ผมเชียร์เหลือเกินในหุ้นตัวนี้ก็คือเป็นหุ้นน้องใหม่ลูกหม้อของ Tencent นั่นเอง และถ้าพูดถึงหุ้นเทคยักษ์ของจีนนะครับในสมัยก่อนเราจะพูดถึงแบตไปตู้ Tencent อาลีบาบา แต่ณปัจจุบันนะครับเพื่อนๆผมที่ทำธุรกิจในจีนแล้วก็คนจีนหลายคนบอกว่าไปตู้ไปแล้วแต่เหมยถวนเทียนจินเนี่ยขึ้นมาแทนนั่นแปลว่าโอ้โหเทคโนโลยีเนี่ยเขาเป็นที่ยอมรับนะครับและมีการพัฒนาเติบโตอย่างมหาศาลและอย่างที่ผมเล่านะครับธุรกิจส่วนใหญ่ของเหมยถวนเทียนปิงเนี่ยอยู่ในประเทศจีนและเกี่ยวข้องกับการบริโภคภายในของจีนเป็นอย่างมากนั่นแปลว่าถ้าเศรษฐกิจจีนเติบโตขึ้นเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่บริษัทจะเติบโตขึ้นเท่ากันหรือมากกว่าเสียด้วยซ้ำครับนี่ครับก็คือหุ้นที่ผมอยากจะแนะนำให้เข้าไปเก็บหรือว่าสามารถลงทุน DCA ในระยะยาวได้สังเกตดูนะครับว่า หุ้นแต่ละตัวที่ผมพูดไปนะผมจะพยายามให้หุ้นแต่ละตัวอยู่ในหลายๆอุตสาหกรรมมีลูกค้าอยู่แล้วมีคนที่ใช้งานอยู่แล้วแน่นอนครับบริษัทเหล่านี้ไม่ได้เป็นบริษัทที่มีขนาดเล็กนะครับจะเอาโกรทสูงๆจะโอ้โหเติบโตอย่างมากเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้และถ้าไม่พอครับ หลายๆบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าหัวใจของการลงทุนจริงๆแล้วนั่นก็คือการจำกัดความเสี่ยงเทียบกับผลตอบแทนครับหลายๆคนที่ถามผมเข้ามาเนี่ยเป็นมือใหม่เป็นคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาเริ่ม สนใจในการลงทุนต่างประเทศหรือแม้แต่หุ้นเทคโนโลยีเองผมเชื่อว่าหุ้นเจ็ดตัวเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่จะเริ่มต้นเข้าไปศึกษาเพื่อลงทุนนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะครับบล.ฟิลิปตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับเทรดหุ้นอเมริกาสามตลาดนะครับผ่านแพลตฟอร์ม Poem Global ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนิวยอร์กไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น NASDAQ หรือตลาดหุ้น เอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับเพียงออเดอร์ละห้าดอลลาร์เท่านั้นใครสนใจก็สามารถ add ไลน์ไปได้ครับที่ ไลน์ แอท Philip Global หรือเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการลงทุนนะครับถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับทีแล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ